เดี๋ยวจะทำไข่ดาว ทีนี้มันจะเป็นน้ำมันหมู เนี่ยน้ำมันหมู เจียวกากหมูแล้วก็มันจะได้น้ำมันออกมา จริงๆการเจียวไข่หรือทอดไข่ดาวไข่อะไรพวกนี้ครับ มันมันไม่จำเป็นต้องจะต้องใช้น้ำมันน้อยนะ เพราะว่า เพราะบางคนว่ากลัวกลัวไข่มันจะอมน้ำมันใช่ไหม จริงๆมันไม่ใช่ ความจริงแล้วใส่น้ำมันมากหรือน้ำมันน้อยเนี่ย มันก็อมเท่ากันแล้วแหละ แต่มันขึ้นอยู่กับว่าความร้อนของน้ำมันเนี่ยมันพอดีไหมที่จะไม่ทำให้ไข่มันอมน้ำมัน ผมก็ใส่ไปเต็มที่เลย เดี๋ยวทอดยังไงให้ไม่อมน้ำมันเยอะนะครับ เดี๋ยวก็รอให้น้ำมันมันเดือด นี่ทำไข่ดาวนะฮะ ก็ กินเลยง่ายๆนี่ก็กินเยอะหน่อย กินสักสามฟอง ก็ดูอุณหภูมิน้ำมัน ถ้าอุณหภูมิมันเหมาะสมเนี่ยมีควันขึ้นเริ่มขึ้นแล้วเนี่ยนะครับ ก็เอาลงไปเจียวไอ้ลงไปดาวได้เลย ดาวไข่ไม่ยาก แล้วก็แกว่งซะหน่อย แกว่งเพื่อไม่ให้ไอ้ไข่มันติด มันก็จะไหลไปตามน้ำมัน ทีนี้มันก็อยู่ที่ว่าบางคนชอบสุกมากสุกน้อย ผมไม่ค่อยชอบสุกมาก เอาให้มันไข่แดงมันยังมี ยังเป็นไข่แดงที่ ไม่ถึงกับแข็งอ่ะ เออ ยังเป็นน้ำน้ำ ก็พอ รินน้ำมันออกนิดนึง ถ้าถ้าน้ำมันมันออกหมดก็ให้ใช้กระชอนหรืออะไรก็ได้ลอง ไม่เป็นไร ไม่กลัวอ้วนอยู่แล้ว ระวังเรื่องความร้อนด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าน้ำมันมันร้อนเกินเนี่ย นะ มันก็จะทอดทอดไข่ดาวยาก นี่ยังพอได้อยู่ มันจะเริ่มติดแล้วเนี่ย นะครับ ตักน้ำมันช้อนหน้าไข่สักนิดนึง อ่ะ โอเค อันนี้พอ นะครับได้แค่นี้พอเอาขึ้นเลย แล้วก็ รินน้ำมันออก แนะนำให้กินน้ำมันหมูนะครับ มันจะไม่ตกค้างในร่างกาย ถ้าไม่กินเยอะนะ แต่ก็ควรเลี่ยงอาหารประเภทใช้น้ำมันก็ดีนะครับถ้าไม่อยากพุงแตกเหมือนผม โอเค เนี่ยก็จะทอดให้มันไข่มันมันยังมี มอนแดงๆอยู่ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนี่ย อันนี้ เบาไฟลงหน่อยก็ได้ เนี่ยพอเดือดจะจัดเนี่ยควันจะขึ้นแล้ว เดี๋ยวจะไหม้ อ่ะ ฟองที่สามพอดีเลย เขย่าเขย่าอย่าลืมเขย่า อ่าโยกซะหน่อย เนี่ยทอดไปสักพักเราปิดแก๊สใช่ไหมน้ำมันจะเริ่มหายเดือดเดี๋ยวเราก็เปิดต่อ รักษาอุณหภูมิไว้ นี่อร่อยแน่นอนนะครับเจียวแบบนี้ นี่พอละเอาแค่นี้เราจะกินไข่แดงไง เราจะกินแบบเอาข้าวเหนียวจ้ำ นะครับจ้ำลงไปแล้วก็กิน ใส่น้ำปลานิดๆหน่อยๆก็เพิ่มความเค็ม ปิดแก๊สได้เลยตอนนี้ แล้วก็รินน้ำมันออกจากไข่ซะหน่อย อ่ะดูให้ดู นี่ครับ นี่เห็นไหมไข่แดงโยกได้ นะไข่แดงโยกได้โอเค